วันที่ 18 ธันวาคม 2563 เวลา 10 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ จัดประชุม ศูนย์บริหารจัดการแรงงานประมงทะเลจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายสุเมธ ธีรนิติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในการประชุม ในฐานะหัวหน้าศูนย์ มีนายพงเทพเพชรโสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ เป็นเลขานุการ และมีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์เข้าร่วมประชุม เพื่อประสานความร่วมมือ ประเมินสภาพปัญหา วางแผน และปฏิบัติงานร่วมกันในการตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในเรือประมงทะเล และส่งเสริมความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับประเทศไทยให้อยู่ในระดับ tier 1จากการจัดอันดับการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์